สวัสดี สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคย ตาจีครับ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Flower Magnet Simulator โอเค ผมเนี่ยได้ไปเขาเรียกว่า อัปเกรดมาแล้ว อุ๊ย เปิดกล่องของขวัญกันก่อนดีกว่าเข้ามานะฮะ ใครที่เข้ามาดูผมแล้วเนี่ย แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด ใครที่ยังไม่ได้กดรับ Subscribe แล้วก็ อันนั้นนะก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะผู้ติดตามถึง 19 sub เปิดหน้าผู้ติดตามถึง 20 ปิดช่อง ไปเอาไปขาย ตอนนี้นะคะผมมีเพชรอยู่ที่ 12,000นะ โดยการ rebirth นะคะ rebirth เนี่ยมันจะมีหลายจุดมากเลยนะ มีทั้ง rebirth ตรงแบบนี้นะอยู่ฝั่งนู้นนะ แล้วก็ rebirth ในตัวก็กดตรงนี้ฮะ ปุ่มสีเขียวมุมบนนะ แล้วก็ rebirth ครับ rebirth หนึ่งครั้งเนี่ยจะได้เพชรบวก 700 แล้วก็เงินคูณ 2 นะ พออัพไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมคูณ 16 แล้ว rebirth ไป 15 ครั้งนะฮะ แล้วก็เสียเงิน แล้วก็เสียอันที่เราซื้อมาเป็นวงกลมๆอ่ะ วันนี้นะฮะ เป็นปฏิบัติการครั้งยิ่งใหญ่ใหญ่ๆ ผมจะซื้อสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงอะไร สัตว์เลี้ยงเห็ด <laughs> ถามว่าหาเห็ดมาจากไหนนะฮะ เราเก็บไปเรื่อยๆ อย่างเช่นผมเก็บมา 10 ครั้งก็จะได้เห็ดคูณ 10 ตอนนี้ได้กี่ละ 118 ล้าน โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่ 523.44 ล้านบาทนะฮะ หมายถึงเห็ดนะ เรามาซื้อ flower egg ลองดูนะ 1 ครั้งนะฮะ 1 3 ครั้งได้ไหม ไม่ได้ 1 2 1 ครั้ง จัดไปปุ๊บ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 ปิ้ง ได้อะไรก็ไม่รู้ อีกอัน มันคืออะไรอันนี้ผมไม่รู้นะ เมื่อกี้เห็นได้สีฟ้านะ อันนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงมั้ง หรือมันคืออัปเกรดดอกไม้ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ อัปเกรดดอกไม้นะ ถ้าได้ยินเสียงที่ประหลาดหรือแตกต่างไปนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ กินกับกินเนาะ สีเขียวถือว่าดีนะ อันนี้ลบทิ้งนะคะ ลบทิ้งให้กด บันนี่ น้องบูเลมอน 250K จัดไป 1 ครั้ง ฟึบฟึบฟึบฟิงสีแดง ฟิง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  สีแดง เฮ้ยทำไมมีแต่สีแดง สีแดงมี2สีเหลืองมี1สุ่มไปเรื่อยๆฮะ โอเคได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวผมขอใส่โค้ดนะคะผมจดโค้ดมานะ โค้ดของเขาเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะ โค้ดคือ ใครเล่นนะก็จดตามผมได้นะ ดิมินชั่นดิ มิน อุ้ยหอม ใครทาออยใครทาอะไรเนี่ยไทยเนี่ยถ้าได้ยินอะไรแปลกปางก็ขอโทษแปลกปาง ดิมินชั่น ส่งไป โค้ดผิดเหรอ ดิมินชั่นหรือดิเมนชั่น ลองใหม่ ดิ ไว้ เมน ดิเมน อ๋อไม่มีตัวทีดิเมน ลีดี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสัตว์ โถ อุ้ยทุกคนดูสัตว์เลี้ยงของเราดีดอกไม้โตตัวเบลเลอร์เลยอ่ะตรงเนี้ยเนี่ยดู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 มุมนี้ดิเฮ้อเนี่ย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 โหใหญ่เบลเลอร์เลยนะเบลเลอร์เทอร์ท่าวู้ แบบมีมุมที่มันไม่มีสีไหมเออดูดิใหญ่เบลเลอร์เทอร์ท่าเลย <laughs> โห เรามาลองเลือกสัตว์เลี้ยงกันดีกว่า เห็ด40 40 40โอเคมีแต่40เว้ย อันนี้นะผมอีควิดเลย อ้าว อีควิดสิ ลบกันตายหน่อยตอนนี้นะผมมีสัตว์ทั้งหมด2ตัว แล้วถ้าเราซื้อมัน โอ้199โลเออ119 Robux เดี๋ยววันนี้มันลกเห็ดเนาะเอ้ยแต่เห็ดมันได้เยอะนะโห 1,400,000ให้ตายเถอะทุกคนถ้าทุกคนเนี่ยรำคาญน้องเห็ดนะคะก็ โอเค ถ้าทุกคนรำคาญน้องเห็ดนะก็บอกผมได้นะคะคลิปหน้าผมจะได้ไม่ต้องเปิดหน้าน้องเห็ด <gasps> 256 T O M G เรามาดู leaderboard กัน ผม rebirth ไป 16 ครั้งนะฮะ โอเค ไป เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปปลดล็อกด่านอื่นกัน โห ขึ้นทีคือแบบ <gasps> 6 ที 6,000 ล้าน เอ้ยไม่ใช่แสนล้านจ้ะ มีตัว M ตัว B ตัว P Q Q P T อะไรก็ไม่รู้ หลักล้านมันมีเยอะทุกคน มีอะไรบ้าง เริ่มจาก แบบมีตัวอะไร ถ้าล้านอย่างเดียวนะ K อ่ะ เริ่มจากแรกเลยนะ ตัว K ตัว M ตัว B ตัว T ตัว QD ตัวQN ตัว SX ตัว P เอ้ย ตัว SP ตัว O apostrophe O ตัว N ตัว DE ตัว UD ตัว DD ตัว DD และตัว TD T TB UD โอ้ย งงไปหมด มันมีหลายหลักมาก ตอนนี้เรามี 6 ที 6 ที ไป จัด ไป แป๊บหนึ่งนะ ตึ๊บ เติร์ด เติร์ด โอเค น่าจะใหญ่ได้สูงสุดแค่นี้ โอ้โน ดูดทีดูดทั้งแมป ดูดิ ไม่นะ เราไม่มีทาง rebirth แน่มาถึงขั้นนี้แล้ว โห ไป ด่านต่อไปเป็นด่าน Desert ทะเลทรายใช้ 2,500 เพชรจัดไป โอ้ ด่านนี้มีอะไรพิเศษไหม ก็ไม่มีนะ ต่อไปด่านป่า Forest Egg 8,500 เพชรจัดไป ไปด่านป่าแล้วฮะ ถ้าขอโทษด้วยนะ ถ้ามีเสียงอะไรมารบกวนนะฮะ ติ้ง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  ประชดประชด เท่าไหร่ 2,500 เจม ตัวอะไรอ่ะ โอ้ 2,500 โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเอาไป rebirth ก่อนเลยแล้วกัน rebirth เห็นไหมพอเรา rebirth วงก็จะเล็กเงินก็จะหายนะฮะ แต่เงินมันจะคูณ2นะ ใครรำคาญมาปิดเสียงให้ ตอนนี้นะผมมีหลายเกมที่อยากจะเล่นนะฮะ ผมจะเล่น จบ map คงไม่ได้นะ น่าจะกี่บาท 75K ไป 12,000 35ตอนนี้ผมมี 35K เมื่อกี้มัน 12K อันนี้275อันนี้35เนาะ ไหนเช็คหน่อย35โอเค ซูมหนึ่งครั้ง ได้เป็น ฟึ้งฟึ้ง ได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้มันคือ 10K 10K โอ้ยมันกากมากเลยทุกคนลบทิ้ง
มาจือพี่ต้าทำไร
อัดคลิปอยู่ฮะ
มาจริง
เดี๋ยวผมจะไปขายตรงไหน กด sell มีเงินอยู่ 3,000 ล้าน 300,000 ล้าน 300 ล้าน3 3 3แสนล้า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 น โอเค rebirth ก่อนไหม rebirth ก่อน rebirth อย่างแบบคือแบบเก็บแค่ดอกเดียวก็รวยตายแล้วอะ มีแค่แบบเห็ดเผาะตัวเดียวเห็ดเผาะแล้วก็ดอกไม้ คู่ใจหนึ่งอัน กด ขาย 76 ล้าน 76 ล้านก็ rebirth ต่อไป 91 ล้าน เนี่ยเดี๋ยวผมนะคะจะทยอยเก็บเพชรไปก่อนคลิปละ 20 นาที ผมไปดูมาแล้วอ่ะในอะไรนะในทีวีนะบ้านผมมี YouTube TV ใช่ไหม ไปดูมาแล้วคือทีวีเนี่ยในที่ผมเล่นนะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะขออภัยด้วยนะใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ต้องขอบคุณมากคือแบบต้องตาเอียงดูเพราะว่าไปดูมาแล้วคือมัน ไม่ได้อะทุกคน เขาเรียกไงมันไม่ใช่ไม่ได้มันเอียงไม่เอียงตามทีวีไม่เหมือนเกม Mini World ที่ผมอัดลงไปเนาะแต่โทรศัพท์นะคะก็ไม่รู้ถ้าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ละกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ไงว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ลองคอมเมนต์กันมาได้ตอนนี้มีน่าจะมีอยู่ 300,000คือแบบ oh no มาก <laughs> oh no oh no oh no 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 อ่ะ ลองสุ่มไหม1 ล้านมันจะได้อะไร มา คือแบบ ปึ๊บเก็บดอกเดียวเอา ไม่ทันโอ้เก็บดอกเดียวคือแบบเก็บดอกเดียวก็รวยตายแล้วอะเราลองมาสุ่มกันนะ1 ล้าน ฟิง อ๋อใช้เพชรจ้า อยากใช้เงินอะมันบอก1 ล้าน Rebirth rebirth อีกรอบ ตอนนี้นะในกลุ่ม Facebook นะก็มีคนประกวดกันหลายคนเลยนะ ประกวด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 อะไรก็ไปติดตามกันได้นะ ตอนนี้มีสมัครรับสมัครหลายอย่างเลยนะ ฟรีไม่เสียตังค์ไม่จ่ายตังค์เลย โอ้ยจะเก็บไปเยอะทำอะไรคะ จะเก็บเยอะทำอะไรคะ มันมีแบบที่ warp ไหม กด teleport อ๋อ เราสามารถ warp ได้ Forest area อ๋อ คือเรา warp ได้เฉพาะที่มันเป็นสีเขียวนะ อ้าว อย่าไปไม่ได้ เค้ก candy อ้าว warp ไม่ได้เหรอ โอเค ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวผมจะขอทำการแบบ rebirth ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันน่าจะใช้เงินเยอะนะคะในการไปด่านถัดๆไปเรื่อยๆ 3 EP ก็ต้องรอติดตามกันไปว่าจะยังไงจะไปต่อไหวไหม 3 EP แล้วก็เกมใหม่ที่จะมาเล่นเนี่ยมีประมาณ 4 เกม 3-4 เกมนะฮะ เป็น simulator เหมือนกันเลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องขอเข้าไปดูก่อนนะ ถ้ามันเป็นแบบจิ้มจิ้มอะ simulator ที่มันคลิกหน้าจอนะ มันก็ไม่ดีอะเพราะทุกคนต้องมานั่งแบบ มานั่งดูผมคลิกหน้าจอนะ นะ ก็คิดว่าไม่เอาดีกว่า เกมนี้ก็ไม่ค่อยดังนะ วันนี้คนเล่นไป 200 กว่าคนเอง rebirth ไปเรื่อยๆจ้า ทุกคนว่าพอยัง พอแล้วมั้ง เดี๋ยวมีเงินพกติดตัวไปเลย ใช่ ต้องเป็นพกติดตัว ไป อย่าไป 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 คือแบบ oh no ตอนนี้ฉันมีดอกไม้อยู่ในตัว1 ล้านอัน ให้ตายเถอะ มันจะเยอะไปไหน1 ล้าน 40 1 ล้าน 60โอ้โห เอ็นเฉียน ผมไม่เอ็นหรอก Oh no oh no ตัว B ใช่ไหม600 ตัว B จัดไป ใหญ่เบลอเธอท่า กินทั้งแมปเลยจ้า คือแบบกวาดทีทั้งแมปอะนะ ถ้าให้ดีหน่อยคือแบบให้มีการแย่งกันแบบเป็นคนใหญ่ๆก็ไอ้นั่นใหญ่ๆเลย EP หน้าเราจะต้องยึดของบัลลังก์ให้ได้ เมื่อกี้ไปถึงด่าน candy นะฮะ อันนี้เป็นด่าน forest forest ไม่ค่อยดีเลยเมื่อกี้สุ่มขายไปละ ด่านอันนั้นก็ไม่ดีด่าน candy เดี๋ยวเราไปด่านต่อไปไปเรื่อยๆกันต่อเลยดีกว่า อย่างเยอะ ตัว B แล้วอะเดี๋ยวไปขายมันคูณ โอ้โห 275 จัดไป บีชใช้อะไรอะ 95K เหรอ ผมเนี่ยจะขอ 500K จัดไป คือไปเรื่อยๆนะ ถ้า EP นี้ไปจนสุดแมปได้ก็ถือว่าดีนะ ไป 150 จัดไป 5M โอ้ยไม่พอ 5M ไม่พอ โอ้โห ตอนนี้เราปลดล็อกมา1 2 3 4 5 6 7 7 8 ด่าน โอ้เหลืออีกนิดนึงนะ ฟิงฟิงตืดตืดตืดใช้เงิน 15 ล้านให้ตายเถอะ ต้องเก็บเพชรเป็นล้านรอบ โอเค เรากลับมาด่านหนึ่งใหม่ ทุกคนฮะ ผมขอถามได้หน่อย ทำไมมันวาร์ปไม่ได้อะเมื่อกี้ล่าสุดถึงด่านลาวา เขาบอกว่า you need buy teleport to use คือเราต้องซื้อระบบมันใช่ปะ3ทีแท็บเล็ตเก่า แท็บเล็ตพังเอาไปแลกได้นะฮะ มาประกาศหน้าบ้านนะ หน้าบ้านผมนี่มีทุกอย่างนะฮะ รับแลกโทรศัพท์เก่า โทรศัพท์พัง รับแลกไข่ ไข่เอาเป็นอะไรนะ เอาไข่ไปเป็น ไม่ใช่ เอาโทรศัพท์ไปเป็นไข่อะเต็มหน้าบ้าน นะ มาได้นะ ไม่บอกอยู่ที่ไหนหรอก มาหาเอง ผ่านไปแล้ว 18 นาที โดเดวันไหนมันจะได้สักเท่าไหร่ ที่อื่นมันไม่มีอะนะน้องๆ มันไม่โดนจังเลย ไม่เป็นไร ไม่คืออยากซื้อให้มันเป็นตัวทีก่อนมันขัดใจ รู้เปล่า รู้จักเปล่าว่าเขามาขัดใจ ขัดใจ มันขัดใจ จัดไป ก็ยังไม่ถึง โอเค ไม่เป็นไร เราซื้อแบบกากๆไปก่อนก็ได้0 บาท พามผ้า ฟิงฟิงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห โอเคนี่แหละที่เราซื้อเมื่อกี้ จะไม่มีการ skip ข้ามนะ เดินไปเรื่อยๆ เอ๊ะ ทะเลทรายมีดอกไม้เกิดด้วย เกมนี้นี่มันอัศจรรย์ใจมาก ทะเลทรายมี ลืม rebirth ใคร rebirth เพชรนี่หว่า เก็บเงินหาอะไรนี่ เขาให้ rebirth จ้า โอเค ไม่ใช่คลิปนี้นะ จากยอดวิวครั้งที่แล้วเนี่ย มันเยอะ คนกดไลค์เยอะ แถมให้ 5 นาที ตั้ง 5 นาที เดี๋ยวตบมือเลย แถมให้ตั้ง 5 นาทีไหนใจดีจะตาย ไม่มีใครแถมให้ขนาดนี้หรอกเนาะ แถมให้ 5 นาทีจากปกติ 20 เป็น 25 นะ ก็คือตอนนี้เป็นเวลา 12 นาฬิกา 1 นาทีนะ ก็ขอประกาศนะสำหรับผู้ที่นะอาศัยอยู่นครปฐม สมุทรสาครหรือบริเวณรอบสมุทรสาครและนครปฐมนะฮะ เตรียมตัวอพยพให้เรียบร้อยนะฮะ เนื่องจากวันที่ 20 ถึงประมาณวันที่ 27 นี้นะครับ น้ำอาจจะเกิดการท่วมได้ เพราะว่าน้ำเนี่ยวันนี้ พุ่งขึ้นสูงมากแม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำป่าสักเนี่ยแหละเนาะ พุ่งขึ้น 30-50 เซนเลยนะ ก็เตรียมตัวอพยพกัน เย้น้ำจะท่วมแล้ว ดีใจก่อน ยังไม่เคยเห็นน้ำท่วม ใครเคยเห็นน้ำท่วมแล้วคอมเมนต์มาบ้าง บ้านใครน้ำท่วมแล้วคอมเมนต์มาบ้าง <sighs> สมุดชั้นโต๊ะ โอโน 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 โน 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 โอโน โอโน 400 บี ฟึบ ไป จัดไป 100โอเค เดี๋ยวผมไปปลดล็อกอีกด่านหนึ่งนะฮะ เราจะทำการเลิกกันแล้ว อู้ ดู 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 ดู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 อาดูดูปาปอปอปอมาว่าอยู่อยู่อยู่กีตากูกะปีกระโปง โอ้โหโอ้โหโอ้โหไว้ โปโปปโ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 ปเดปจะปูตูตูมันมีเพลงนี้ไหม โอ้ยมีหรอกมั้งแต่งมั่วซะนั่นนี้ <coughs> เดี๋ยวใกล้เปิดเรียนแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไม่มีเวลามาดูคลิปแล้วนะ ใช่ เปิดเรียนอะไรเปิดเรียนออนไลน์นะ แต่ปีหน้านะครับ ประมาณ ต้นปีหน้านะ เขาจะไล่ฉีดนะ อันนี้เป็นแค่ข่าวนะฮะ อาจจะนะ เขาจะไล่ฉีดนะ ไล่ฉีดวัคซีน แต่ไม่รู้ตัวไหนให้เด็กนะ เด็กทุกคนจะต้องเปิดโรงเรียน เปิดโรงเรียน ไม่ใช่เด็กทุกคนเปิดโรงเรียน เด็กทุกคนจะต้องได้ไปโรงเรียน เด็กทุกคนเปิดโรงเรียน โอ้โห อัจฉริยะมาก เด็กเปิดโรงเรียน ไป ใช้ Roblox โอ้โห นี่คือแบบมันใช้ Roblox อย่างเดียวอะเกมนี้หาเงินเข้าเป่านะฮะ แนะนำนะ ไม่ให้เติม ถ้าเติมเนี่ย คุณจะแบบชักกระตึกตึกตุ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 กเงินจะหายไปจากกระเป๋าแบบ <gasps> ไม่น่าเชื่อมันหายไปได้ไง โอเค ซูมได้อีกไหมโอ้มี enchant ด้วย แต่เราไม่ enchant โอ้โห โอ้โห ฝากดูด้วยนะ ถ้าใครยังไม่ไปดูคลิปน้องกับผมนะเล่น Among Us ใน Roblox เนี่ยแหละ ตอนนี้ก็มีแค่เกมเกมเดียวนะคะ ที่กำลังเล่นอยู่ก็คือ Among Us Among Us Among Us ตุ๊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  ไปจัดไปจ้าทะเลทราย โอ้โห ดอกไม้ขึ้นกลางน้ำไว้น้ำทุกคน น้ำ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 แป๊บหนึ่งนะทำไมไม่กลายเป็นหิน ไม่ก็อะไรแข็งแข็ง ใครกด
กดไลค์
ใครกด
ไลค์
ใครกดให้มาซื้อยอมรับมาดีๆ ฉันคิวดีเลยเนี่ย เห็นไหม โอ้โห
อะไร
เดินไปใหม่
ว่าอะไรคือจะได้
No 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 oh no oh no oh no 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 ด้านที่สองผ่านไป
หนูจะไม่เล่นกับพี่ตาแล้วหนูจะลบพี่ตาทิ้ง
ว้าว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 แถมให้อีก1 นาที รอผมไปปลดล็อกอีกด่านหนึ่งจบก่อนละกันนะ เกมนี้นะคะถ้าคุณมีเวลาเล่นคือช่วงแรกๆอ่ะคุณจะจนมาก แต่พอถ้าคุณแบบอัปเกรดเป็นกล่องเป็นเครื่องดูด enchant อะไรแบบนี้คือแบบ <gasps> ไม่นะ แนะนำนะคะให้ซื้อสัตว์เลี้ยงที่ อีกโลกหนึ่งนะ ไม่ใช่โลกที่เราใช้อยู่นะ เป็นโลกเห็ด นะ ดอกไม้ขึ้นกลางลาวา อัจฉริยะพันจิ๋ว อันนี้เป็นคิสซาล ใช้เพชรเหรอ เพชร ไปด่านสุดท้ายสำหรับวัน 15 เพชรทุกคนขอโทษ ขอโทษ 15 เพชร จัดไป 10 คิวดี สำหรับวันนี้นะคะผมก็ต้องขอจบคลิปเนี่ยไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วเนี่ยไว้เจอกันใหม่ ภายใน ในเกม Flower Magnet Simulator EP หน้า EP สุดท้าย โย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  EP หน้า EP สุดท้าย โยโย โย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  โย บ๊ายบายครับ